จะไปส่งถึงห้องเลยใช่ไหมคะ ส่งเข้าประตูห้องเลยใช่ไหม
ค่ะ
ว้าวอ้าวถอยเปิดประตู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 
ครบแล้ว จึ๊บ
โอ้โห
กระเป๋า ขอบคุณค่ะ
โอ้โห นี่มาส่งถึงห้องจริงๆนี่ของแท้เลย โอ้โห นี่นี่นี่มีมีบอกลากันด้วยนะบอกลากันด้วยนะ
ไอ้จะจุ๊บเหรอ
เออจะจุ๊บที่บอกลากันแล้ว
ตู
<laughs> บอกลาแล้วพี่โอเล่จะกลับบ้านแล้วนะ ลมแรงด้วย
สวัสดีสวัสดีค่ะพบกับน้องปูเป้ในช่อง Ole Fc Thailand ค่ะ
ยังครับวันนี้ไปโรงเรียนป่ะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้มาแปลกนะคะน้องปูเป้จะนั่งงาพี่โอเล่ไป
โอ้ ปกติเราจะขึ้น ช้างไปโรงเรียน
ใช่
อันนี้จะนั่ง
จะนั่งงาไป
นั่งงา แล้วยังไงกระเป๋า
ใช่
กระเป๋าพายไปนั่นบ่ ไป
ไปเลย
<laughs>
วันนี้อาบน้ำมาหล่อเลย
อาบน้ำเสร็จแล้วอาบเมื่อกี้นี่ สวัสดีครับ Ole Fc Thailand มาแล้วครับผม โอเล่โอเล่มาแล้วครับยาย มาแล้วจ้า เอ่อ ไปไปโรงเรียน ใช่ค่ะ <laughs>
ต้องพูดว่าโตลงลี
อืม ไปโรงเรียนนะครับผม
โอ้ยสนุกจังเลยนะ
หาสนุกจังเลย โอ้บรรยากาศยามเช้าวันนี้ครับผม ก็เมฆก็จะ สดใสนะครับผมบาง ช่วงก็จะมีแบบครึ้มๆนิดนึง
วันนี้มาไม่สายนะคะแต่ว่าอยากให้พี่โอเล่มาส่ง
โอ้วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปโรงเรียนสาย แต่อยากให้พี่โอเล่ไปส่ง ลาลาลา เออ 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 ทีมท่าทรายนะครับผม อื้อหือ ดูเสียงเดินนี่ มัน เออเริ่มโอเล่เริ่มแบบ ได้แบบ กลิ่น
ได้กินข้าว
เออกลิ่นข้าวหอมอ่ะ เออไอเขาอันนี้เนาะ
เริ่มเลย
อื้อหือลม
เย็นสบาย ก็ผ่านภูเขา ไม่มีค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ที่ ส่งน้องไปโรงเรียนนะครับผม ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ ทุกคน อยากจะเห็นนะครับผม <laughs> โอ้ทำอะไรคะ
อย่าเอากระเป๋าไว้
โอ้โถย
เอ๊ะเดี๋ยว <laughs> รู้ค่ะเลย ที่เก็บของได้ดี
โอ้ย น่ารักมากเลยเนี่ย ดูสินอนเลยครับ นอนไปโรงเรียนเลย โอ้ยแดดส่องแล้ว โอ้มีแสงแดด วันนี้แสงแดดออกนะครับทุกคน พอเย็นๆมาอย่างเมื่อวานตอนเย็นๆตกเย็นมา ฝนตกครับผม เปียกแฉะ คอกใหม่น้องงามตาเลย
ไปไป ไปเร็ว
นี่ครับ ไม่ไม่ไม่ห่างจากบ้าน เท่าไหร่นะครับ คอกคอกดูสิครับ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้น อีกอย่างอีก โอ้ยปุ๋ยเคมีนี่ หลับแล้วครับ ค่อยๆสโลว์ด้วยนะเนี่ยโอเล่นะ ค่อยๆเดินด้วย ค่อยๆเดินกลัวกลัวน้องตก <laughs> นี่นี่แหละครับผมจะพาน้องช้างมาอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันอยู่ได้ด้วยกันทั้งหมดทั้งสี่เชือกก็โอเคนะครับผมผมจะพามาอยู่ตรงนี้เลยครับ ผมไปขออนุญาตต่อน้ำประปาเข้ามาแล้ว เนี่ย ต่อน้ำประปาเข้ามาเตรียมสายยางเรียบร้อยครับพร้อมให้น้องช้างได้กินน้ำแล้วก็อาบน้ำนะครับ มีร่มไผ่ด้วยครับผมบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับทุกคน ถ้าเสร็จแล้วเราจะพาเข้ามาดูแล้วก็จะพาน้องมาอยู่แล้วก็จะ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึง บ้านโพนเงินนะครับบ้านโพนเงิน ข้างฝั่งนู้นอีกคุ้มหนึ่งจะเป็นบ้านพิมานนะครับบ้านพิมาน จะมีอยู่สองหมู่บ้าน ในหมู่หมู่เดียวคือ หมู่หมู่สิบครับหมู่สิบจะมีอยู่สองหมู่บ้าน โจทย์อะไรโจทย์อะไรโอเล่มามามา ไม่ต้องเลย ไม่มีอะไรหรอก ไม่ไม่ไม่มีตังค์แล้วจะเซ็น ไม่ได้นอนไม่หลับไม่นอนบอ อ๋อไม่มีอะไรให้กินไหมนี่โอ๊ยตายเลยวันนี้มีอะไรให้กินไหมนี่ ฮะ ฮะอดัง เอาเลยครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ครับผม ครับเร็วครับ ครับอ่ะครับเร็วครับผมครับ เฮ้ย สวัสดีเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ นี่ สวัสดีครับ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 
ยัง โอ้ยมีอะไรให้กินดอกเดี๋ยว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 
อืม อ่านี่นะ
เออโอ้อร่อยว่ะเออ อร่อยมากๆเลย เฮ้ยคนนี้มันไม่ได้หลับได้นอนป่ะเยอะ เฮ้ย ไอ้กู เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเอาเหล็กมาตัดก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ครับนี่ดูสิโยกขาด้วยโยกขาด้วย โยกขาด้วย ครับ
ครับก่อน
<laughs> เอาไปต่อไปต่อ
ไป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 โรงเรียนส่ง
ไปต่อ
ส่งน้องไปโรงเรียนไป
ไป
ส่งน้องไปเรียนเด้อ
ไป
ไปเร็ว
ไป
เดี๋ยวไม่ทันโรงเรียนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเบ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 โบเบโบเบหมดแล้ว
หมดแล้วสงสัยอะไรอีกเหรอ
หมดแล้วโบเบโบเบ
เข้ามาแล้ว กว่าจะถึงโรงเรียนนะครับทุกคน เพราะว่าทุลักทุเลกันเลยทีเดียวนะครับโอเล่เนี่ย เล็มหญ้า ตลอดทางเลยตรงไหนมีหญ้าแบบ
อันนี้มาโรงเรียนก็ยังเรียนอยู่
หญ้าอะไรนะคะ
มาโรงเรียนก็ยังกินอยู่
มาโรงเรียนก็ยังกินอยู่เขาสายกินเนาะ เอาเร็วเร็วเร็ว หญ้าสดๆที่เขาชอบ จะไปส่งถึงห้องเลยใช่ไหมคะ ส่งเข้าประตูห้องเลยใช่ไหม
ค่ะ
ว้าว
นั่งได้ก็นอนได้
ดูสิออนช้อยนะโอเล่นะ ค่อยๆเดินด้วย ใครใครว่าปูเป้มาสายปูเป้มาแต่เช้าเลยนะเนี่ย ยังไม่ทันเข้าแถวเลย ทางนี้เล่นทางนี้ ไป
ไปไป
เปิดประตูด้วยเปิดประตู เปิดประตูเปิดประตูให้ปูเป้ด้วย เปิดประตูบนสูงเปิดประตูบน อ่าถอยเปิดประตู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 
ครบลง จึ๊บ
โอ้โห
กระเป๋า ขอบคุณค่ะ
โอ้โห นี่มาส่งถึงห้องจริงๆนี่ของแท้เลย โอ้โห นี่นี่นี่มีมีบอกลากันด้วยนะบอกลากันด้วยนะ
ไอ้จะจุ๊บเหรอ
เออจะจุ๊บที่บอกลากันแล้ว
จูบ
<laughs> บอกลาแล้วพี่โอเล่จะกลับบ้านแล้วนะ จะไปทำหน้าที่พ่อ ไปดูลูกสาวกับลูกชาย นะ โอ้โหวันนี้ นั่งงามาโรงเรียนแบบไม่ธรรมดาเลยนะครับผม คงจะไม่มีคลิปแบบนี้ได้ที่ไหนหรอกครับผมน่าจะมี ที่นี่ที่เดียวนี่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 เด็กขี้อ้อนนะโอ้ปูเป้กลับก่อนนะครับเออ ส่งถึงประตูห้องส่งถึงข้างในห้องเลยนี่สุดยอดช้าง โอเคเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ
โอเคค่ะ งั้นน้องปูเป้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย